สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยกับดิฉันอภิญญาบุญยประนัยค่ะคุณผู้ชมคะจากเจตนารมณ์สี่ประการของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ได้ระบุเอาไว้ว่าพลเมืองเป็นใหญ่การเมืองใสสะอาดและสมดุลหนุนนำสังคมให้เกิดความเป็นธรรมและนำชาติสู่สันติสุขหากจะถามถึงหัวใจหลักก็น่าจะอยู่ที่พลเมืองนะคะแต่ว่าพลเมืองเป็นใหญ่นั้นจะมีความหมายครอบคลุมในมิติใดบ้างและจะเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยอย่างไรมาพูดคุยกันนะคะกับดร.บัณฑูร เสศสุโรจน์ค่ะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องถามถึงนิยามของความ เป็นใหญ่ของพลเมืองว่าหมายความอย่างไรคะ
ครับเรื่องนี้ก็มีแนวคิดที่มาสองเหตุผลหลักๆนะครับ
ค่ะ
อันแรกเนี่ยเรากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเสมอมาว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย แล้วก็จัดสรรอำนาจในการใช้อำนาจอธิปไตยเนี่ยผ่านไปทางนิติบัญญัติบริหารตุลาการ สิทธิของประชาชนการมีส่วนร่วมทางการเมืองประชาชนก็มีข้อจำกัด ในครั้งนี้เราอยากจะเห็นการใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงของประชาชนให้มากขึ้น
ค่ะ
สามารถมีสิทธิ์มีเสียงมีส่วนร่วมในทางการเมืองมากขึ้นซึ่งก็จะส่งประโยชน์โดยตรงต่อประชาชนพลเมืองนะครับ
ค่ะ
อีกเหตุผลหนึ่งก็มาจากแนวคิดที่ว่า เราร่างรัฐธรรมนูญทั้งทีเราอยากเห็นรัฐธรรมนูญที่ก้าวหน้าขึ้นเพราะฉะนั้นสิทธิเสรีภาพที่เคยมีอยู่ คุ้มครองรับรองไว้ตามรัฐธรรมนูญฉบับหลังสุดก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราก็อยากเห็นสิทธิเสรีภาพที่มากขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการที่เราเรียกว่าเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่ให้พลเมืองเป็นใหญ่ครับ
แล้วความก้าวหน้าจากฉบับปี ห้าสิบ มาจนถึงร่างฉบับนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปคะ
ก็มีอย่างน้อยสี่มิตินะครับในเวลาที่สั้นตั้งแต่เรื่องที่ว่าเรากำหนดขยายการรับรองการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของพลเมืองในหลายมิติเนี่ยให้
ค่ะ
กว้างขวางขึ้นยกระดับให้เข้มข้นขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นสิทธิในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีสิทธิในสุขภาพที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเป็นความผูกพันต่อภาครัฐเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
บางเรื่องก็เริ่มดำเนินการไปในระยะเริ่มต้นแล้วก็ทำให้เข้มข้นมากขึ้นอันนี้คือในมิติแรก
อือฮึ ค่ะ
มิติที่สองพูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนของพลเมือง ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำนโยบาย โครงการต่างๆที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนการมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปในกระบวนการแสดงความคิดเห็นปรึกษาหารือรวมทั้งเรื่องการตัดสินใจ อีกรูปธรรมหนึ่งเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
การเสนอกฎหมาย แต่เดิมเนี่ย ก็มีบัญญัติในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วประชาชน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่น คนร่วมกันเสนอเข้าไปได้นะครับที่ผ่านมาก็สี่สิบกว่าฉบับแต่ออกมาจริงเนี่ยน้อยมากทีนี้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยตัวอย่างรูปธรรมคือความเป็นใหญ่ของพลเมือง สมมุติในกรณีที่เสนอไปในรัฐสภา แล้วมีกระบวนการพิจารณาแล้วร่างเนี่ยไปตกด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับไม่ผ่าน
ค่ะ
ถ้าจำนวนสมาชิกวุฒิ รัฐสภาหนึ่งในสิบก็คือหกสิบห้าคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ร่วมกัน ลงชื่อยืนยันกฎหมายของประชาชนนั้น ก็นำไปสู่การออกเสียงประชามติว่าจะยืนยันให้กฎหมายประชาชนเดินหน้าต่อหรือไม่ หรือในกรณีที่เป็นกฎหมายที่ประชาชนเสนอมา หนึ่งหมื่น ชื่อ ในระหว่างการพิจารณาเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดการยุบสภาที่ผ่านมาเนี่ยต้องรอรัฐบาลใหม่มายืนยันว่ากฎหมายนั้นจะเดินต่อหรือไม่กฎหมายประชาชนอุตส่าห์ทำมานะครับกว่าจะได้ หนึ่งหมื่น ชื่อเสียเวลาเสียทรัพยากร ต้นทุนไปเยอะแยะ ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กำหนดว่าให้รัฐบาลที่มาจากการยุบหลังการยุบสภาเนี่ยเลือกตั้งมาใหม่เนี่ยให้เดินหน้ากฎหมายประชาชนได้เลย
ค่ะ
อันนี้ครับคือความหมายของรูปธรรมของพลเมืองที่มีสิทธิ์มีเสียง
ก็คือว่าทุกๆเสียงแต่ก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเสียงของประชาชนนั้นจะไปจบลงที่คูหาเลือกตั้งแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นเช่นนั้น
มากขึ้น ครับ ครับ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเสนออะไรเข้ามาเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าเป็นเสียงของประชาชนเสียงนั้นจะไม่หายไปง่ายๆ
ใช่ครับมีหลักประกันในการที่จะทำให้กฎหมายที่มาจากภาคประชาชนเนี่ยสามารถเดินต่อได้อย่างมีเหตุมีผลนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งการใช้อำนาจอธิปไตยทางตรงเนี่ยก็ผ่านทางรูปแบบที่เรียกว่าการออกเสียงประชามติ
ค่ะ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้กันน้อยมาก
ใช่ค่ะ
นะเรามีอำนาจอธิปไตยทางตรง การออกเสียงประชามติเนี่ยในโดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นเนี่ยนะครับจะทำให้การตัดสินใจการออกกฎระเบียบหรือการพัฒนาที่ใน อดีต เราเห็นอยู่ว่ามีความขัดแย้งกับกับ ประชาชนนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่องสุขภาพก็ดี ถ้ามีกลไกตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราอาจจะหาฉันทามติในบางเรื่องเนี่ยได้ร่วมกันมากขึ้น
ค่ะ
ความขัดแย้งต่างๆก็จะลดลงไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกรูปธรรมหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งครับเรื่องการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบมิติที่สาม ใน รูปธรรมชัดเจนคือการออกแบบให้มี สภาตรวจสอบภาคประชาชนเกิดขึ้นในระดับจังหวัดนะครับองค์ประกอบที่กำหนดไว้ตอนนี้คือไม่เกินห้าสิบคน เพื่อที่จะตรวจสอบการใช้อำนาจของภาครัฐที่เกิดขึ้นในระดับจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับในระดับท้องถิ่นในระดับชาติการใช้อำนาจรัฐการประพฤติ ทุจริตการประพฤติมิชอบ สภานี้ไปร่วมตรวจสอบ ผมพบข้อเท็จจริงทำรายงานก็ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเช่นปปช.
ส่งไปยังรัฐสภานะครับส่งไปยังสมัชชาคุณธรรมตรงนี้เนี่ยประชาชนก็สามารถ ร่วมตรวจสอบทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนะครับนี่คือรูปธรรมในเรื่องการตรวจสอบนะครับ ส่วนสุดท้ายในมิติของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เรากำหนดชัดเจนครับว่าให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ได้อย่างทั่วถึงมีประสิทธิภาพ ให้ชุมชนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารงานขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น ในการออกกฎกติกากฎท้องถิ่นเทศบัญญัตินะครับหรือแม้แต่การกำหนดทิศทางการพัฒนาในพื้นที่ว่าจังหวัดนี้พื้นที่นี้จะไปสู่ทิศทางแบบอุตสาหกรรมไปสู่การท่องเที่ยวบริการหรือจะเป็นเกษตร ที่ผ่านมาเกิดปัญหามากมายนะครับที่มาบตาพุดที่ภาคใต้วันนี้เราใช้กติกานี้เพื่อให้ประชาชนพลเมืองใช้สิทธิ์ของตัวเองในการร่วมกำหนดทิศทางการพัฒนาพื้นที่อันนี้คือมิติการมีส่วนร่วมในระดับท้องถิ่น
ค่ะ จะเห็นได้ว่าในแต่ละมิตินะคะที่ได้มีการพูดถึงออกมานั้น ประชาชนจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการเลยนะคะ ตั้งแต่แรกในการเลือกผู้แทนเข้าไป โดยที่จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆ สามารถติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ข้าราชการการเมืองต่างๆ ได้ และถ้าเผื่อเกิดข้อขัดแย้งใดๆ ก็ยังมีการทำประชามติได้อีก นี่ถือว่าเป็นอำนาจที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับรูปธรรมที่เสริมคุณอภิญญาตรงนี้คือในระดับพื้นที่เนี่ยเราจะมีสมัชชาพลเมืองนะครับก็เป็นพื้นที่เป็นกระบวนการที่ภาคประชาสังคมพลเมืองที่ตื่นตัวจะเข้ามาใช้กลไกที่เรียกว่าสมัชชาพลเมืองเนี่ยในการร่วมกำหนดทิศทางการพัฒนา ร่วมตรวจสอบโครงการนโยบายของภาครัฐที่อาจจะมีผลกระทบนะในทางลบต่อ พื้นที่ในจังหวัดนั้นในตำบลนั้นและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกระบวนการที่ทำให้ประชาชนเข้มแข็งขึ้นนี่ก็เป็นอีกรูปธรรมหนึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียนว่าไม่ได้บังคับให้ทุกพื้นที่มีสมัชชาพลเมืองเนี่ยเกิดขึ้นตามความพร้อมความตื่นตัวของแต่ละพื้นที่ซึ่งอาจจะเป็นระดับตำบลก็ได้จังหวัดก็ได้นะครับหรือจะเป็นระดับในภูมิภาคก็ได้
ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น จังหวัดอาจจะมีการตัดถนน และอาจจะทำให้ต้องตัดต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นไม้เก่าแก่ ตรงนี้อาจจะมีการรวมตัวกันทำเป็นสมัชชาขึ้นมา หรือว่ามีการลงประชามติ
ใช่ครับ ก็เป็นลักษณะของสมัชชาที่อาจจะเรียกว่าสมัชชาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ก็เอาภาคประชาสังคมที่ตื่นตัวห่วงใยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมาร่วมประชุมกันแล้วก็อาจจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตกลงร่วมกันว่า วิธีการจัดการ ในกรณีนั้นเรื่องการดูแลต้นไม้ให้อยู่ได้มีความปลอดภัยของถนนเนี่ยเดียวกันรักษาระบบนิเวศไว้ได้วัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ได้เนี่ยจะดำเนินการอย่างไรก็ตกลงร่วมกันถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยประชาชนก็ได้ประโยชน์จังหวัดก็ได้ประโยชน์แล้วก็ลดความขัดแย้งไปได้
ค่ะ แล้วในส่วนอื่นๆล่ะคะ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการที่พลเมืองเป็นใหญ่นี้ นอกจากเรื่องนี้ที่เห็นได้ชัดเจนแล้วยังมีด้านใดอีกบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นกรณีเรื่องการเข้าชื่อเสนอกฎหมายแล้วมีหลักประกันว่ากฎหมายภาคประชาชนจะสามารถเดินต่อได้ถ้าเป็นกฎหมายที่มีคุณภาพมีเหตุมีผลเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีกรณี การเข้าชื่อเสนอกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของป่าชุมชน ซึ่งแต่เดิมในอดีตเนี่ยก็เคยเสนอกันนะครับ ป่าชุมชนเป็นวิธีการจัดการป่าให้สามารถอยู่คู่ได้ ชุมชนอยู่ได้ ช่วยภาครัฐในการดูแลรักษาป่า ประชาชนก็สามารถใช้ประโยชน์โดยทางอ้อมจากป่า มีน้ำนะครับ ในทุกฤดู ฤดูน้ำท่วม ป่าก็ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำท่วม ในฤดูแล้งก็มีน้ำออกจากป่า ใช้ทรัพยากรจากป่า ถ้ากฎหมายนี้ผ่านไปก็หมายความว่าประชาชนก็จะได้รับการรับรองการคุ้มครองสิทธิในการดูแลจัดการป่า ซึ่งเขาเคยทำมาเป็นวิถีชีวิตเป็นวิธีปฏิบัติ ภาครัฐก็ได้ประโยชน์จากการที่มีชุมชนที่เข้มแข็งดูแลป่าไว้ได้ กฎหมายนี้โดยหลักประกันที่เราออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญก็จะทำให้กฎหมายนี้สามารถเดินไปจนออกมาได้อย่างมีคุณภาพ ที่ผ่านมาเสนอกันมากว่า สิบ ปี ยุบสภาทิ้งก็ไปเริ่มกันใหม่ ยุบสภาทิ้งใกล้จะออกแล้วก็ไปเริ่มกันใหม่ นั้นในหลักประกันแบบนี้ครับ นี่คือประโยชน์ที่จะได้รับทุกฝ่ายร่วมกัน
ฟังแบบนี้แล้วนะคะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ได้ให้สิทธิ์ให้อำนาจของพลเมืองเอาไว้มากทีเดียวแต่ว่าพลเมืองเองเนี่ยจะต้องตระหนักรู้หรือว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างไร
อันนี้ก็เป็นหน้าที่อีกด้านหนึ่งนะครับ นอกจากมีสิทธิแล้วก็เป็นหน้าที่ของพลเมืองที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในหลากหลายประการนะครับ ตั้งแต่หน้าที่พื้นฐานเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมาย การเสียภาษี การร่วมตรวจสอบการประพฤติทุจริตไม่ชอบนะครับ รวมทั้งการไปดูแลปกป้องสิ่งแวดล้อม กลไกที่จะทำให้ประชาชนสามารถแสดงหน้าที่ตรงนี้ได้ก็คือผ่านทางรูปธรรมที่เราได้ออกแบบไว้ที่เมื่อกี้ได้ยกตัวอย่างนะครับสภาตรวจสอบภาคประชาชนในระดับจังหวัดมีทุกจังหวัด สมัชชาพลเมืองซึ่งมีหลากหลายระดับ อาจจะเป็นการจัดการในเชิงพื้นที่ หรือเป็นสมัชชาที่ข้ามพื้นที่ก็ได้นะครับ คนที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมร่วมกัน อาจจะมาจากหลายจังหวัดร่วมกันก็ได้ นี่คือ พื้นที่กลไกที่จะทำให้ประชาชนที่ตื่นตัว แล้วต้องการมีสิทธิ์ ใช้สิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมือง เอากลไกเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม
เพราะฉะนั้นอย่างที่เคยได้ยินกันมาบ่อยๆอาจารย์บวรศักดิ์ได้พูดถึงว่าเราจะเปลี่ยนจากราษฎรให้เป็นพลเมืองก็คือกำลังของเมืองนั้นก็คือต้องมีการรู้หน้าที่ของตนเองก่อนว่ามีขอบเขตแค่ไหนทำอะไรได้บ้างไม่ใช่ว่านิ่งนอนใจกาลงคะแนนเสียงแล้วก็ผ่านพ้นไปต่อไปนี้เรามีอำนาจหน้าที่ในการช่วยพัฒนาบ้านเมืองในหลากหลายหน้าที่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องร่วมกันศึกษาในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปพร้อมๆกันกับเรากับเดินหน้าประเทศไทยด้วยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านดรบรรทูลเศรษฐศิโรจน์นะคะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่มาพูดคุยแล้วก็ให้คำตอบในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะกับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้อภิญญาบุญยประนัยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ